y เท่ากับ y เท่ากับ สาม x กำลังสอง น้องๆครับ อ่าลองเติมตารางก่อนเร็ว ลองเติมตารางก่อนเร็ว เอาถามครับถาม อ๋อทำไมแกนสมมาตรคือแกน y ใช่ไหมครับน้องๆครับสมมติว่าเป็นเรื่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยน้องๆเรียนแล้วใช่ไหมครับว่าแกนสมมาตรคือแกนตรงนี้ใช่ไหม กับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อตะกี้นะครับนี่คือกราฟพาราโบลาหงายนะครับและถ้าน้องๆเนี่ยพับพาราโบลานั้นนะครับ ตามแกน y พับเลยปุ๊บ สองแขนเนี่ยมันจะทับกันสนิทน้องนึกออกไหมครับสองแขนมันทำอะไรกันครับทับกันสนิทเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าน้องพับตามนี้เนี่ยสองด้านนี้จะทับกันสนิทโอเคไหมครับอ่าเข้าใจนะ ถามได้น้องดีมาก อ่าดีมากครับ น้องครับ น้องครับแทน x เป็นลบสองลบสองทั้งหมดยกสองได้เลยครับลบสองหมดยกสองได้ ได้เลยครับสี่สามคูณสี่ได้เลยครับ สิบสอง x เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งทั้งหมดยกสองได้หนึ่งสามคูณหนึ่งได้สาม ตรงนี้เป็นศูนย์หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งสามคูณหนึ่งได้สามสองกำลังสองได้สี่สี่สามสิบสอง น้องๆครับข้อนี้สังเกตว่าตารางที่เขาให้มาเนี่ยนะครับจะสูงกว่าตารางนั้นนะครับเพราะว่าค่าสูงสุดตรงนี้ที่เขาสนใจเนี่ยคือสิบสอง จริงๆค่าแต่กี้เขาถามค่าต่ำสุดของ y แท้จริง ก็มีคนถามพี่ว่าแล้วค่าสูงสุดของ y คืออะไร น้องคิดว่าตะกี้เนี่ยข้อตะกี้เนี่ยค่าสูงสุดของ y คืออะไร น้องครับ ค่าสูงสุดของ y ไม่มีนะครับ เพราะว่าพาราโบลาตรงนี้แทนด้วยหัวลูกศรนะครับหัวลูกศรแสดงความเป็นอนันต์ก็คือไม่มีที่สิ้นสุด ไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับอ้าวเรียบร้อยครับน้องครับลองเขียนดู แสดงว่าเขาจะไม่พูดถึงค่า สูงสุดของ y ถ้าเป็นกราฟหงาย นะครับและเขาจะไม่พูดถึงค่าต่ำสุดของ y ถ้าเป็นกราฟคว่ำเพราะมันจะลงไปถึงนรกอเวจี เรามาสวรรค์ชั้นเจ็ด เราไม่เคยหมกเม็ด เราไม่เคยพูดเท็จกับใคร เตรียมตัวครับ เอาพร้อมครับน้องเบส ถึงสิบสองนะน้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่ถึงสิบสอง น้องๆครับ อีกตัวหนึ่งคือสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง อันนี้เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นลบหนึ่งเป็นลบสอง อ่า พร้อมยัง x เป็นลบสอง y เป็นสิบสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสาม x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง y เป็นสาม x เป็นสอง y เป็นสิบสอง ดีมากทำล่วงหน้าได้นะจ๊ะผิดแล้วค่อยลบพยายามใช้ที่สอง พยายามใช้ที่สอง ปึ๊บ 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 เรียบร้อยครับน้อง คำถาม คำตอบของข้อสี่นะครับทุก ข้อย่อยเหมือนกับ เหมือนกับข้อสามทุกข้อย่อยเลยข้อหนึ่งตอบจุดยอดของกราฟคือจุดศูนย์ศูนย์ ข้อสองตอบแกนสมมาตรของ กราฟคือแกน y แกน y มีอีกชื่อหนึ่งว่าเส้นตรง x เท่ากับศูนย์ ถ้าเขียนเป็นเส้นตรง x เท่ากับศูนย์เนี่ยเขาจะนิยมเขียนเป็นพิมพ์เล็กถ้าเขียนเป็นชื่อแกนจะนิยมเขียนเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับข้อสามครับค่าต่ำสุดของ y คือ y เป็นศูนย์ครับไม่ต่ำกว่านั้นแล้ว เปิดหน้าต่อไปจ้ะ เปิดหน้าต่อไปจ้ะ ข้อสาม เอาเขียนตารางให้พี่หน่อยเร็ว น้องครับ ลองเขียนดูนะครับ เขียนตารางให้พี่หน่อยเร็ว เขียนตารางให้พี่หน่อย ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่าลองคิดเร็ว เดี๋ยวพี่เฉลยแล้วน้องรีบคิดเร็ว ติดกลาง เพราะ x เป็นลบสองลบสองทั้งหมดยกกำลังสองได้สี่เอาสี่ไว้ในใจ ลบสามคูณสี่ใครตอบลบสองน่ารัก ต่อไป x เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งลบสามคูณหนึ่งได้ ลบสาม ลบสามคูณหนึ่งได้ลบสามเก่งมาก ศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์ลบสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ x เป็นหนึ่งหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบสามคูณหนึ่งได้ลบสาม สองกำลังสองได้สี่ลบสามคูณสี่ได้ลบสิบสองเก่งจริงๆเอาเขียนกราฟ เร็วเขียนกราฟเร็ว เขียนกราฟหน่อย เขียนกราฟหน่อย โอ้ y ต่ำสุดคือลบสิบสองหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เตรียมตัว ลบหนึ่งลบสาม เอาหมวยอ่ะ ก็หมวยนี้ค่ะไม่ได้ตั้งใจ ก็หมวยนี้ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ข้อหนึ่งครับ จุดยอดของกราฟคือจุดศูนย์ศูนย์ครับจุดกำเนิดจุด origin จุดศูนย์ศูนย์ จุด O มีหลายชื่อข้อสองช่องแรกแกนสมมาตรของกราฟคือแกน y แกน y มีชื่อเล่นว่าสมการเส้นตรง x เท่ากับศูนย์ ข้อสามจ้ะ ค่าสูงสุดของ y เออ เช่นนี้ถ้าเป็นกราฟความมัน ถ้าเป็นกราฟความมันค่าต่ำสุดของ y ไม่มีแล้วลงไปถึงนรกเลย มีแต่ค่าสูงสุดของ y ค่าสูงสุดของ y คือ y เท่ากับศูนย์เห็นไหมมันจะกลับกับหัวข้อตะกี้ตอบคือศูนย์ นะครับ ต่อไป